กลัวว่าจะไปติดเชื้อโรคนะคะ เห็นคนอื่นกินแล้วก็เลยอยากลองกินบ้าง
1 ขวบ 11 เดือนในวันพรุ่งนี้ค่ะ กินโจ๊กอยู่ค่ะ
ถ่ายรูปกันนะเท้าเราเป็นอะไรอ่ะ ฉันนี่สวยอ่ะ ใหม่ซามิราเนลแคร์ทาง่ายพร้อมหลักผิวเล็บให้แลดูดีขึ้น ให้ความชุ่มชื้น
อร่อยไหมคะ
รู้สึกได้ซามิรา
อร่อยไหมคะลูก
เสน่ห์ให้เล็บสวยด้วย
เยี่ยมไหมคะ เยี่ยมไหมคะ เยี่ยม เยี่ยมไอ้ไม่เช็ด ไปแล้ว ลูกสาว ไม่เช็ดสิคะ เดี๋ยวแม่เช็ดให้เนี่ย เดี๋ยวก็เอาผ้านี้ไปนอน
ค่ะ
เนี่ยเห็นไหมมันเลอะลูก
อยู่โรงพยาบาลค่ะ
มาไปนอนแล้ว
ค่ะ เก็บเอาไว้ข้างหลังค่ะ
แต่โอก็รู้แล้วว่าเขาว่าโอโง่
เยี่ยมจริงๆค่ะ
แม่
จ้าค่ะ กินอะไรอยู่ลูกน้องกินอะไรอยู่คะ เขาเรียกว่าอะไรคะ กินอะไรคะอยู่คะ กินอะไรอยู่คะ โจ๊กใช่ไหมคะ ค่ะ เก่งจังเลยน้องกินโจ๊กอยู่ค่ะ
งั้นแสดงว่าโอก็โง่จริงๆด้วย
กวาดเองด้วยนะคะเนี่ย นี่กวาดชามเองด้วย เก่งจริงๆเลย เยี่ยม เยี่ยมทำยังไงคะ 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 บอกคุณแม่สิคะ อย่าเช็ดค่ะ อย่าเช็ดค่ะ อย่าเช็ดค่ะลูก เยี่ยมทำยังไงคะ บอกคุณแม่สิคะ ไหนเยี่ยมทำยังไงคะ น้องซีน ทำท่าเยี่ยม เยี่ยมค่ะ อ่ะ จะหมดแล้วค่ะ เก่งจริงๆเลย โอ้โห หมดเกลี้ยงเลย เอาอีกไหมคะ ไม่เอาแล้วค่ะ โอ้โห เยี่ยม บ๊ายบายก่อนค่ะ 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 บ๊ายบาย จุ๊บ